เขาได้ใส่หมวกทำไม
ก็ปลอดภัยไว้ก่อนฮะ
ปลอดภัยไว้ก่อน สวัสดีเพื่อนๆชาว Step Geek ด้วยนะ วันนี้อยู่กับณดุลแล้วก็พี่บาร่านั่นเอง
ครับผม
วันนี้เราอยู่กับตู้โชว์ จะบอกว่าเป็นความรู้ละกันนะ บางส่วน
ครับ
อันไหนผิดบอกได้ เพราะเราเชื่อว่ามีคนเก่งกว่าเราในโลกแน่นอน
อ่ะฮะ
คือตู้แบบนี้นะพี่บาร่ามันจะฝุ่นเข้าน้อยมาก
ครับ
เพราะว่ามันมีรูตรงเนี้ยน้อย ถ้าเกิดสมมติตู้ที่มันราคาถูกๆเนี่ย
อ่า
ฝุ่นมันจะเข้าได้เยอะกว่า
ครับผม
ในในมันจะเข้าทางนี้แหละ นี่ก็คือตู้โชว์ที่บางคนบอกว่า เอ๊ะมันก็ดูธรรมดานี่พี่ พี่มาพูดทำไม
อืม
จริงๆตัวนี้มันปรับอะไรได้มากมายนะ อย่างเช่น ถ้าเราปิดเปิดตัวนี้ มันไม่เห็นหรอกเพราะมันสว่าง นี่
นี่
นี่เราจะได้เห็นเป็น เป็นไฟสองสีแล้ว คือน้ำเงินกับขาวรวมกัน หรือจะเป็นน้ำเงินเดียวก็ได้
อ่า
อันนี้ก็จะดูแบบคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง นะ ที่สำคัญพวกนี้เป็นไฟ แอล อี ดี หมด มันประหยัดในเรื่องของแบตเตอรี่มากนะประหยัดไฟสิ
ครับ
โอเค คราวนี้ จะเห็นว่าด้านล่างเราสามารถเปิดได้อีก
ว้าว
ด้านในครับพี่บาร่า นี่เปิดดูกัน ด้านในนั้นเห็นไหม มันจะประดับไปด้วย หลอดไฟ แอล อี ดี แล้วพอเราเปิดดู นี่เลยพี่บาร่า เป็นไง สว่างสวยงาม
สวยงามเลยฮะ
แล้วมันดึงให้ตัวของโมเดลหรือของสะสมของเราเนี่ย มันโดดเด่นขึ้นมามากๆเลย
ครับ ตัวอย่างตัวนี้ฮะโดดเด่นมากๆเลย
นี่คือโบอาแฮนค็อกรู้จักไหม
รู้จักฮะในเรื่องแบทแมนใช่ไหมฮะ
ใช่แบทแมนซูเปอร์แมนถุยอันนี้เนี่ยก็เป็นโบอาอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อุ้ย
อันนี้ได้มาจากที่ประเทศไต้หวันนี่ เป็นไงน่ารักไหม
อ่าน่ารัก
คราวนี้อันนี้เป็นของสะสมที่ตอนนี้ยังไม่ได้จัดอะไร คือยังไม่ได้จัดเอามาวางเฉยๆอันนี้ได้จากญี่ปุ่น
ครับ
ที่บ้านเราตัวนี้ซื้อมาร้อยเยนเอง
อ๋อแสดงว่าซื้อตอนหกโมงใช่ไหมร้อยเยน
ตึงตึงฝั่งนี้จะเป็นของที่ระลึกที่มาจากทั่วโลกที่เราไปเที่ยวมา
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อมาลดีฟนี่เป็นไง อันนี้มันสวยแล้วเรารู้สึกว่ามันสื่อถึงความเป็นมาลดีฟได้ดีมากเราก็เลยซื้อมานะ
อ่าฮะ
อันนี้ประเทศไทยแน่นอน
อืม
บ้านควายคงไม่ใช่อินโดนีเซียแน่นอน
ใช่ฮะนี่มีบ้านควายเนี่ย
ระวังระวังมันสั่นนะมันดึงไปดึงมา
ครับ
ส่วนนี้เป็นสิงคโปร์ เนาะ แล้วก็แน่นอนขวดทรายนั้นนึกถึงประเทศอะไรที่มี
ไอ้นี่ไงดูไบ
น่าถูกต้องนี่เห็นไหมไปเที่ยวมาในปีสองพันสิบหก
อ๋อเหรอฮะผมเห็นพอดีแล้วผมก็ไม่รู้หรอกอะไร
ขอบคุณมาก นี่ตึกในดูไบนั่นมีศรีลังกา
อืม
ส่วนไอไก่ตัวนี้เนี่ยมันเราน่าจะเห็นในรีวิวละ
อ่าฮะ
ไก่ตัวนี้เนี่ยเป็นไก่ที่ได้มาจากร้านขายไก่ทอดที่ประเทศจีน
อ่าฮะ
ซึ่งมันเป็นเหมือนอารมณ์ชุด Happy Meals บ้านเราอะของ แมคโดนัลด์ อะไรเงี้ยแต่เป็นของนั้น
อืม
แล้วก็มีนี่คู่เคยกินมาตั้งแต่เด็ก
เคยฮะ
ในเมืองไทยไม่มีแล้ว
ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยไปได้มาจากที่ประเทศสิงคโปร์
อ่า
อ่ามาดูด้านล่างนิดนึง คือเนื่องจากว่าเราเนี่ยเคยไปที่ประเทศไต้หวันมา เราจึงค่อนข้างจะมีความอินอินกับประเทศไต้หวันเยอะ
อืม
นี่นี่เป็นพวกโปสการ์ดที่มาจากประเทศไต้หวัน ประเทศไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่สนุกมาก ของราคาไม่แพงคล้ายๆบ้านเราพอกับบ้านเราอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
คือพกพันหนึ่งซื้อของบ้านเราได้เท่าไหร่ อยู่บ้านเขาก็ซื้อได้พอๆกัน
อืม
ถือว่าดี และนี่เป็นเซตของปอมปอมบูริน อันนี้พี่ มีมีสติกเกอร์เหมยซูแปะอยู่ด้วย นี่นะ
อ่าฮะ
นี่พี่โยโย่ซื้อมาให้นะ แล้วก็มีพวกปอมปอมนี่บัสไลเยียตัวนี้
อ่าไว้เด็กเลยฮะ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่ามันเริ่มจากการที่พี่ชายของของเราอ่ะ
ครับ
ไปเล่นเกมคีบตุ๊กตาที่ญี่ปุ่น
อ่าฮะ
ด้วยเงินร้อยเยนมั้งเราได้เลย
ว้าว
ก็เลยหลังจากนั้นทุกคนคลั่งแล้วก็โอ้โหไปแบกตุ๊กตากลับมา เชื่อไหมว่าสี่สิบห้าสิบตัวเยอะมาก ประเทศเขาแบบดูเหมือนไม่ค่อยโกงไอ้ตัวเครื่องอะ
อ๋อ
อ่ะและนี่ก็จะเป็น Happy Meal ที่เราทำไปล่าสุดตัวนี้
นี่
ไข่ขี้เกียจตัวนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน ไม่มีในประเทศไทย
อืม
อืม
เอาละแล้วต่อไปก็เป็น
มาถึงด้านล่างแล้ว ด้านล่างนี่สำคัญแล้วถ้าใครตามสเต็ปกี้จะรู้ตลอด
นี่
นี่คือรถ ซึ่งอันนี้เป็นรถบังคับนะพี่บาร่า
ฮะ
ไม่ได้เป็นแบบโมเดลตั้งเฉยๆเป็นรถบังคับ
อืม
บูกาตี้คันนี้เนี่ยไม่กี่ร้อยเองนะ แต่สวยมากๆเลย
ครับ
แล้วก็แน่นอนทามิยาที่สำคัญตอนนี้เราชอบรถที่เป็นแนว จี ที มาก เขาเรียกว่ารถรถแบบที่เขาแข่งกันอ่ะ มันจะตกแต่งด้วยสติกเกอร์แบบสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม
นี่ อ่าเท่ด้วย
ชอบมาก อันนี้เราซื้อมาสี่เซตเลย อันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สี่ นะเราก็ซื้อมา จะบอกพี่บาร่าว่าไหนๆเราก็เป็นรายการไอทีแล้ว การจะถ่ายรูปไอ้พวกนี้ได้หมดเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใช้กล้องอะไรก็ถ่ายได้
ครับ
มันต้องใช้กล้องที่มีเลนส์กว้างแบบนี้
อ่า
เราเรียกมันว่าเลนส์ ultra wide หรือ super wide ก็ได้ พี่บาร่าคอยดูให้หน่อยนะ พี่บาร่าเห็นไหมว่าเราถือด้วยระยะแค่เนี้ย
ใช่ฮะ
เห็นหมดทั้งตู้เลย
ใช่
ถ้าเป็นเลนส์ปกติมันจะเห็นแค่นี้
ว้าชัดเจนฮะ
ต่างมาก
ต่างต่าง
พอเรากดปุ๊บ และที่สำคัญตอนนี้เลนส์เขาพัฒนามาไกลก็คือขอบข้างๆไม่โค้ง เมื่อก่อนมันจะเหมือน fish eye
อ่าใช่ครับ
แต่ตัวนี้ไม่เลยดีมากนี่แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่มี เอ ไอ ด้วย เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะปรับแสงปรับสีให้เราดีขึ้นนะ
อืม
สวยไหม
สวยเลยฮะ
สวยมากนะ สีสันดีเลยเห็นไหมพอเป็นเลนส์ ultra wide ปุ๊บเนี่ย โอ้โห สบายเลยอะ
ปึ๊บอือหือ
นี่ คือเห็นหมดทั้งชั้นเลย อันนี้เหมาะมากๆกับการที่เวลาคุณไปเที่ยวแล้วคุณต้องการจะถ่ายภาพแล้วไม่ต้องถอยไปไกลๆได้ภาพที่ดี
อ่ะฮะ
แล้วก็ไม่สั่นเลย แล้วคุณภาพของเลนส์กล้องวายเนี่ยก็ดีด้วยเห็นไหมพี่บาร่าคุณภาพของเลนส์กล้องวายก็สวยด้วย ไม่ได้แบบเอ้ยเป็นรองกล้องหลักเลย
อ่ะฮะ
ให้ดูสีจากกล้องหลักกับกล้องรองที่เป็นกล้องเห็นไหมไม่ต่างกันเลย
ครับ
ทำออกมาได้ดีมากๆ นี่ก็คือตัวของ แอล จี นั่นเอง เอาล่ะพี่บาร่านอกจากของวันนี้นะที่เราเนี่ยสะสมให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วเนี่ย อันนี้มาตั้งเฉยๆให้ดูไฟ
นี่ฮะ
ตู้นี้ต้องมีคนถามแน่เท่าไหร่
อ่ะฮะ
หมื่นสาม
หมื่นสาม
อืมถามว่าถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงนะถามว่าถูกไหมเราว่าไม่ได้ถูกแต่เราก็เชื่อในงานของเขาคือพวกนี้เป็นงานทำมือหมด
อืม ครับ อืม
ใช้เวลาประกอบใหม่คือเราสั่งปุ๊บเขาทำใหม่นะ
ครับ
ไม่ใช่งานสำเร็จรูปดังนั้นตัวนี้เนี่ยถือว่าไม่แพงเกินไปส่วนงานนะพี่บาร่า
สวยเลยฮะชอบ
อ่ะเดี๋ยวพี่บาร่าจะพาเราไปดู gadget ตัวใหม่นั่นก็คือ Scooter
อ่ะฮะ
ไปดูกันดีกว่าว่า Scooter เนี่ยเจ๋งขนาดไหนที่เราเล่นกันนะราคา
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเอาไปเลย
อืม ไป
อ่าพี่บาร่าวันนี้พี่พี่มายืนเตะทำไมตรงนี้ฮะ
ว่าไงครับ คิดว่าผมยืนทำไมเหรอ
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เออดีดีดีงั้นงั้นอยู่นี่ไปนะเดี๋ยวไปละ
ไม่ร้อนเลย
<laughs> โอเควันนี้พี่บาร่าเนี่ยพอดีไปซื้อของใหม่มา
ใช
อันนี้เขาเรียกว่า
่
Scooter ยี่ห้อ
Ninebot ไปเลย
ไหนอยู่ไหนนี่นี่นี่
นี่นี่ Ninebot ไป
Ninebot by Segway อ่าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่นิดหน่อยอันนี้เป็นแบบเอามาเดี๋ยวต้องรีวิวตัวนี้อยู่แล้วเพราะว่าซื้อของ
อ่ะฮะ
gadget มามัน
ใช่
Step Geek ไม่รีวิวมันก็ไม่ได้ไงเมื่อก่อน Scooter เนี่ยพี่บาร่าล้อมจะเล็ก
ครับ ใช่
แต่ตัวนี้เนี่ยล้อมันใหญ่ขึ้นเป็นขนาด
แปดนิ้วฮะ
ที่สำคัญมันมีโช้ค
ใช่มีโช้คด้วยอยากให้ดูไม่รู้จะเห็นไหม
พี่บาร่า
อ่าโช้ค
จริงๆมันมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย
ครับด้านหน้าก็มีครับแต่ด้านหน้านี่ต้องต้องมาสัมผัสถึงจะรู้มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ซึ่งความเด็ดดวงของมันเนี่ยก็คือว่ามันสามารถที่จะทำให้เราอ่ะเอาวิ่งไปแล้วมัน smooth ขึ้น
ใช่มันเหมาะกับถนนประเทศไทยมากเลยนะฮะ
พี่บาร่ารู้ไหมว่าอันนี้อันนี้วิ่งได้กี่ชั่วโมงนะ
วิ่งได้ประมาณ
ยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้ากิโลใช่
ใช่ตัวนี้จะมีหน้าปงหน้าปัดอันนี้เป็นเบรกใช่ไหม
ฝั่งนี้เป็นเบรกฮะ
อันนี้เป็นเบรก
ใช่
อันนี้เป็นคันเร่งอ่ะเดี๋ยวลองขับให้คุณผู้ชมดูว่าแล้วไปบอกความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างอ่ะไปไป
เอออ่ะ
โชคดีนะเร็วปะบิดกันมาเร็วๆบิดกันมาเร็วๆเฮ้ยเร็วนะเร็วนะ
นี่เดี๋ยวมี
อันนี้อันนี้ความเร็วไปได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เท่าที่เล่นมามันน่าจะตันอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ
เร็วมาก
ใช่
บางคนได้ใส่หมวกทำไม
ก็ปลอดภัยไว้ก่อนฮะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ถึงจะเป็น Scooter ก็เถอะ
ใช่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่สังเกตตรงกิโลเมตรข้อมูลกิโลเมตรนะฮะอันนี้คือเป็นโหมดที่จำกัดความเร็วไว้
นะอันนี้มันกระพริบเพราะว่ากล้องมันเร็วมากนะคุณผู้ชมอันนี้เป็น S ก็คือ Standard
Standard ใช่
กด Double Click ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเป็นคลิกตรงนี้คุม power ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บจะกลายเป็นสีแดงสีแดงนี่คือแบบความเร็ว
โคตรเร็วเลยฮะ
เร็วมาก
ลองแล้วจะรู้ว่ามันเร็วจริง
อยากอยาก อยากรู้ยี่ห้าเร็วขนาดไหนเดี๋ยวขอดูหน่อย
ได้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 
พอไหมระยะพอไหมยี่ห้า
อาจจะต้องวนกลับมา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอยู่หลังๆให้
โอเค
ไปเลยขอยี่ห้าเวลาเล่นนะคุณผู้ชมก็จะต้องถ่ายถ่ายขาหน่อยแล้วก็เร่งไปเดี๋ยวกลางคืนสวยมากเดี๋ยวให้ดูตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งเร็วเอาเรื่องเร็วเอาเรื่องเร็วเอาเรื่องมีไฟด้วย
แรงจัดแรงจัด
แรงมากถ้าแบบนั่งอ่ะนั่งลงไปแล้วก็ขับอ่ะเออว่ะดีดีดีอันนี้พี่บาร่าพี่บาร่าลองวิ่งผ่านตรงนี้ดูอ่ะ มันสะเทือนน้อยปะ
มันสะเทือนน้อยครับ เห็นไหมมันจะแบบว่ามันจะไม่แข็งไว้เลยทีเดียวอะฮะ
คือถ้ามันไม่มีโช้คเนี่ยมันอาจจะแบบกระเด็นกระเด็นได้ก็อย่างที่พูดไปนะคุณผู้ชมว่าพอมันมีโช้คเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การวิ่งเนี่ยมัน smooth มากขึ้นนั่นเอง นะอันนี้ก็เอามาเล่นๆหน่อยนะเอามาทำเล่นๆก่อนเดี๋ยวรีวิวเต็มรอเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้ โชคดีนะคุณ